30 มีนาคมที่เพิ่งผ่านไปช่วงเวลาที่พระราหูยกย้ายราศีแล้ว ดังนั้นดีขอนำเสนอ 3 สถานที่ไหว้พระราหูที่มีความพิเศษ มีความสวยงาม อยากแนะนำว่าต้องไปไหว้ สถานที่แรกเป็นสถานที่ที่ดีไปค่อนข้างบ่อยทีเดียวค่ะ การเดินทางสะดวกสบาย และที่สำคัญค่ะที่นี้รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้เต็มแม็กทีเดียว สถานที่ที่ดีกำลังพูดถึงอยู่ในขณะนี้นั่นก็คือศาลพระพิฆเนศอาเขต และพระราหูที่อยู่ณสถานที่นี้นั้นมีความพิเศษเป็นอย่างมากค่ะ รูปลักษณ์ของท่านเนี่ยอาจจะคุ้นชินตาแล้วเนาะ เพราะว่าเป็นรูปลักษณ์ที่เป็นพระองค์เนี่ยมีครึ่งองค์ใช่ไหม และท่านก็กำลังจับพระจันทร์หรือพระอาทิตย์อยู่ ความพิเศษก็อยู่ในสิ่งที่ท่านกำลังจับเนี่ยแหละค่ะ เพราะสิ่งที่ท่านจับนั้นเราสามารถหมุนเพื่อดูเรื่องของตัวเลขได้ด้วย ส่วนตัวเลขที่เราหมุนได้นั้นเราก็สามารถอ่านคำทำนายที่ด้านล่างได้ด้วย และสถานที่ที่ 2 ที่ดีกำลังพูดถึงต่อจากนี้นะคะ ก็จะต้องออกห่างจากตัวเมืองมาหน่อยนะ เป็นสถานที่ที่ดีชื่นชอบความสวยงามและมีความร่มรื่นเป็นความร่มเย็นในจิตใจมากเป็นพิเศษค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากเราอะค่ะได้เข้าไปไหว้ภายในอาคารจะยิ่งรู้สึกถึงความเย็นและความสงบเป็นอย่างมากที่สำคัญค่ะ รูปลักษณ์ของพระราหู องค์นี้นั้นมีความแปลกตาและมีความพิเศษมาก เพราะเราทุกคนอาจจะคุ้นชินนะคะ ว่ารูปลักษณะของพระราหูที่เราได้ไหว้เนี่ยคือจะมีเพียงครึ่งองค์ใช่ไหมคะ แต่ณสถานที่นี้นั้นเป็นการสร้างรูปลักษณะของพระราหูเป็นเต็มองค์ มีความพิเศษแปลกตาที่สำคัญค่ะ เราจะได้เห็นถึงความสวยงาม ถึงความเข้มขลังอย่างใกล้ชิด และสถานที่ที่ดีกำลังกล่าวถึงอยู่ในขณะนี้นั่นก็คือ ล้านนาเทวาลัย เราเข้าสู่สถานที่สุดท้ายแล้วค่ะ แต่สำหรับสถานที่นี้นั้น ทุกคนอาจจะต้องออกจากจังหวัดเชียงใหม่ไปเล็กน้อย เข้าสู่จังหวัดที่อยู่ติดกับจังหวัดเชียงใหม่เลย นั่นก็คือจังหวัดลำพูนนั่นเองค่ะสถานที่นี้นะคะบอกเลยว่าใครที่ไปต้องประทับใจ เพราะเราทุกคนก็จะได้เยี่ยมชมนะคะ สถาปัตยกรรม โบราณสถาน ได้กราบพระธาตุเจดีย์เก่าแก่ ได้กราบพระพุทธรูปสวยงามมากมาย และสถานที่ที่ดีกำลังกล่าวถึงอยู่ในขณะนี้นั่นก็คือ วัดพระธาตุหริภุญชัยแน่นอนค่ะดิเชื่อว่าหลายคนคุ้นชินนะคะกับพระราหูที่อยู่ณวัดพระธาตุหริภุญชัยดีอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าพระองค์นะคะมีความพิเศษในเรื่องของรูปลักษณ์เป็นอย่างมาก ส่วนความพิเศษที่ดีกำลังกล่าวถึงในที่นี้นะคะ นั่นก็เพราะเป็นรูปลักษณะของพระราหูทรงครุฑ ทั้ง 3 สถานที่นี้ดีเคยไปมาแล้ว สวยงาม ร่มรื่น เย็นกายเย็นใจอยากจะไปซ้ำเป็นประจำเลยค่ะสำหรับเรื่องของพระคาถาบทสวดที่เราจะต้องใช้สวดล่ะข้าวของที่เราต้องจัดเตรียมเพื่อจัดไหว้ล่ะที่บริเวณหน้างานนะคะของแต่ละสถานที่นั้นคงมีเจ้าหน้าที่ค่ะให้คำแนะนำอย่างครบถ้วนเรียบร้อยและถูกต้องอยู่แน่นอนในวันนี้ Dee Supaluck เครื่องรางล้านนาขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ